ก่อนหน้านี้เดือนกุมภาปี ห้าเจ็ด มีข่าวที่สร้างความตกตะลึง แล้วก็ทำให้เกิดความหวาดกลัวกับคนในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับ เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกฆ่าและคว้านท้องโยนศพทิ้งทะเล
อืม ค่ะ
นะครับ ผ่านมาตั้งแต่กุมภาห้าเจ็ด ตอนนี้ตำรวจแถลงข่าวการจับกุมตัวนี่คือภาพของศพที่ถูกพบนะครับเมื่อ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชาวบ้านในแถบนั้นเนี่ยหวาดกลัวกันมากเพราะไม่รู้ว่าฆาตกรเป็นใครอะไรยังไงบ้างจะกลับมาอีกหรือไม่อย่างไร แต่ว่าสุดท้ายวันนี้ตำรวจแถลงข่าวการจับกุมตัวนายสนับหยงสตาครับอายุ สี่สิบเจ็ด เป็นคนกันตังที่จังหวัดตรังนี่แหละเป็นคนลงมือก่อเหตุใช้มีดปาดคอและก็คว้านท้องนายหมันหรือว่าเขียวกรอดเกาะสมานอายุ
เรียนสื่อมวลชนนะครับ
สี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นพี่ชายของตัวเองแต่เป็นพี่ชายคนละพ่อนะครับเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปว่าเกิดขึ้นที่ กันตังจังหวัดตรังนะครับ
แล้วหลังก่อเหตุนะคะผู้ต้องหาก็ยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่นะคะแต่ว่าตำรวจเนี่ยไม่สามารถจับกุมได้เพราะว่าตำรวจบอกมีคนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ค่ะ
อืม
จนกระทั่งเมื่อวานนี้เองนะคะผู้ต้องหากลับมาเยี่ยมครอบครัวที่กันตังตำรวจก็เลยจับกุมตัวเอาไว้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นย้ายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตายแต่ผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธนะคะโดยจะขอให้การบนชั้นศาลเท่านั้นค่ะ
คดีดังกล่าวเนี่ยเป็นคดีที่ประชาชนและสื่อมวลชนให้ความสนใจ ติดตามมาเป็นเดือนนะครับ กว่ากว่าข่าวนี้จะสงบลงไป โดยเฉพาะประชาชนนะครับในบริเวณ หมู่สี่ตำบลกันตังใต้เนี่ยนะครับ หรือว่าเกาะเคี่ยมเนี่ยเขามีความเกรงกลัวในสนับนี้มาก เพราะว่ามีพฤติกรรมมีคนโหดเหี้ยม แต่ไม่ใช่เคยก่อคดีนี้คดีแรกนะเคยก่อคดีมาอีก
นะทางตำรวจบอกนะครับว่านายสนับเนี่ยไม่ได้ก่อคดีนี้เป็นคดีแรกก่อนหน้านี้ก็เคยมีคดีลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าที่คว้านท้องเอาเอาไส้ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าการเชื่อว่าการควักเอาเครื่องในออกมาจะทำให้ศพเนี่ยไม่ลอยขึ้นมาเหนือน้ำแต่ว่าอย่างที่เรียนไปว่าสุดท้ายก็ไม่จริงนะเพราะว่าสองวันหลังจากที่ลงมือฆาตกรรมเนี่ยศพของคนที่เสียชีวิตเนี่ยก็ลอยขึ้นมาเกยตื้นที่บริเวณ
อืมค่ะ
กันตังจังหวัดตรังอยู่ดีนะครับก็ถูกดำเนินคดีไปถึงแม้ว่าณตอนนี้ยังคงให้การปฏิเสธอยู่ก็ตามครับ